เกมอัปเดตมาอีกแล้ว มาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้าง นะ อันดับแรกก็คือมีตัว มังกรน้ำแข็งขึ้นมานะ ตามข้อมูลก็มี มังกรน้ำแข็งเป็นฮีโร่ใหม่ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 2,000 ก็เดี๋ยวก็จะมาสุ่มกันเผื่อได้ อะไรข้างล่างนี่อะไรเนี่ย อ๋อ โอเค นี่อยากให้มันอยู่ตรงนี้แล้ว ปกติจะอยู่ด้านซ้ายนะ ก็มีอะไรบ้างวะ ปึ๊บ อันนี้ dungeon เพิ่มเป็น 20 แล้ว dungeon มา 20 แบบนี้ก็สบายเลย เพราะว่าไอตัว ภารกิจเนี่ยมันชอบจะมีให้ลง dungeon ซึ่งบางทีก็เป็น 8 ครั้งหรือ 10 ครั้งอ่ะ ซึ่งถ้าเราเก็บได้แค่ 5 ครั้งเนี่ยมันจะไม่พอ ซึ่งถ้าเป็น 20 ครั้งแบบนี้ก็สบาย แล้วก็บุก แล้วก็ มันจะง่ายต่อการเก็บเลเวลด้วย ปึ๊บ นี่ลองไปดูเหลือเท่าไหร่แล้ว แต่ก็ยังต้องรอรอบละ 20 นาทีเหมือนเดิม นอกจากนั้นก็จะเป็นส่วนของ ฮีโร่ไปดูฐานฮีโร่ ปึ๊บ มีรูป อยู่ข้างหน้ารูป skill รอง อยู่ข้างหน้าให้เห็น โอเคดีเหมือนกัน กดเข้าไปดูปั๊บ นี้เปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้ว ก็ จะมีให้เลือก กดตรงนี้ไปไม่เกิดอะไรขึ้น <laughs> กดตรงนี้ไป อ๋อโอเค คือถ้ากดอันแรกมันก็จะตรงด้านล่างก็จะบอกรายละเอียดของ skill ของฮีโร่ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นความสามารถของฮีโร่ อ๋อ ส่วนตรงด้านนี้ด้านซ้ายล่าง กดเข้าไปก็จะเป็น อ๋ออันนี้คือเข้าไปตั้งฐาน เอาออกมาเอาใหม่ ปึ๊บ นี่ตั้งฐานแบบนี้ ก็จะมีปุ่มลูกกุญแจ อ๋อกุญแจนี้ก็คือเหมือนเดิมไว้ล็อกไว้ไม่ให้เราเผลอไป ทำการ อันนี้อะไรไม่ได้ใช้งานอ๋อตัวที่ไม่ได้ลงไว้ มันก็จะขึ้นว่าไม่ได้ใช้งาน อันนี้เป็น อ๋อตัวที่อยู่ในฐาน ก็เป็นแบบนี้โอเคมีอะไรอีก อ๋ออย่างหนึ่งเขาบอกว่าระเบิดเนี่ย ระเบิดกับกับดัก ก็คืออันนี้แต่ยังคงอยู่ที่เดิมนั่นก็หมายความว่าถ้าเราวางแล้วเราใช้ไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องมาตั้งใหม่ก็แค่กด เดี๋ยวลองเลยดีกว่า ลองไงดีอะ ไม่รู้ลองไง ข้ามไปก่อนแล้วกัน <laughs> มาต่อกันที่สงครามลีก นี่ อันนี้เข้ามาที่ ลีกกิจกรรม แล้วก็อันนี้สงครามลีกของใหม่ ปึ๊บเข้ามา ปรากฏ อันดับจะปรากฏอยู่ในช่วงสงครามลีก ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะ ตรงนี้เขาบอกว่าเริ่มต้นเมื่อ1 day 7 ชั่วโมง ก็คือ น่าจะเล่นได้ต้องรออีก 1 วัน 1 วัน 7 ชั่วโมง นะ อันบนเป็นสงครามลีกล็อกกดไม่ได้ การจัดอันดับก็ไม่ได้เหมือนกัน แต้มลีกก็ไม่มีอะไรขึ้น ตอนนี้ยังใช้อะไรไม่ได้เลย ไปดูที่อันนี้หมายคำถาม รายละเอียดของกิจกรรม โอเค ก่อนกิจกรรมเริ่มต้น 2,000 ลีกสูงสุดจากอันดับไม้ในลีกนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มละ 5 อ๋อ 2,000 ลีกบนสุด ก็แปลว่าเล่นได้แค่เฉพาะลีกที่อยู่ในอันดับ 2,000 ขึ้นไป ก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มละ 5 โจมตีสมาชิกของลีกอื่นในกลุ่มของคุณ เพื่อรับแต้มฝ่ายตรงข้ามที่มีค่าไม้สูงนั้นจะให้แต้มมากขึ้น ก็คือแบ่งเป็น 5 กลุ่ม แล้วก็เราจะโจมตีกันเองในกลุ่มนั้น ก็ไปโจมตีบ้านของลีกอื่นนะ ฮีโร่และทหารที่ผู้เล่นส่งเข้าร่วมในการต่อสู้ หากพ่ายแพ้นั้น คุณยังสามารถนำฮีโร่เหล่านั้นมาใช้ในการโจมตีครั้งต่อไป โอเคดี ก็คือถึงไปบุกแล้วแพ้ก็ฮีโร่ตายก็ยังใช้ได้ต่อ มั้ง <laughs> ยังไม่รู้นั้นไม่มีให้ลอง รางวัล หลังจากกิจกรรมสิ้นสุดลงนั้น ของรางวัลที่คุณจะได้รับจะขึ้นอยู่กับจำนวนของแต้มที่คุณมีอยู่ ของรางวัลจะรวมถึงเกียรติยศและดาว คุณสามารถได้รับ รางวัลโบนัสเพิ่มเติมขึ้นอยู่กับอันดับแต้มลีกของคุณ จำนวนแต้มลีกนั้นคือแต้มทั้งหมดที่ผู้เล่นในลีกได้รับ ลีกจะได้รับเครดิตลีกขึ้นอยู่กับจำนวนแต้มลีกที่ได้รับ อ่านแล้วก็งงเว้ย <laughs> สรุปง่ายๆนะ ผมเดาว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของการ เขาจัดกลุ่มมาให้ แล้วเราก็ไปตีเพื่อนในกลุ่ม ไม่ใช่เพื่อนสิ ไปตีลีกที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับเรา แล้วก็ ตีเยอะก็คงจะได้แต้มเยอะ เสร็จแล้วก็ได้รางวัล นะ แต่ว่าอันนี้มันยังลองไม่ได้เพราะว่ามันจะเริ่มอีก 1 วันข้างหน้าก็ไว้ผมทำคลิปต่อไปมาให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็ คงต้องไปส่วนอื่นก่อน ต่อไปมาสุ่มฮีโร่กันเลยดีกว่า เผื่อจะได้ มังกรน้ำแข็ง เอ๊ะ มันได้จากการสุ่มหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ หรือว่าต้องทำเงื่อนไขอะไร ไม่รู้แหละ แต่ว่ามันมีเพชรอยู่ 2,000 ก็ไม่ต้องรอช้าไปสุ่มกัน ปึ๊บ เข้าไป ชวบเข้าไป ปาบ มาแล้วหมี ปาบ ได้แต่ฟ้าฟ้า อีกที ฟ้าอีกแล้ว ปึ๊บ โอ้โห ปึ๊บ ก็โอเคหมดแล้ว ไม่ได้อะไรเลยเหมือนเดิมก็แล้วโอเคไม่เป็นไร เพราะว่าเพิ่งได้ ปีศาจตาเดียวมา ก็โอเคในการอัปเดตครั้งนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะ ก็เสียดายที่ส่วนของสงครามลีกมันยังไม่เปิดให้ใช้งานเลยยังลองให้ดูไม่ได้ ก็ไว้คราวหน้าละกันจะมา ลองเล่นสงครามลีกให้ดูกัน สำหรับวันนี้เขาจบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ